เบื้องหลังลอง test ดูแล้วว่าถ้าเราปรับเบอร์บดให้มันหยาบกว่านี้หน่อย การตกของ refractometer มันจับค่าได้แค่ความเข้มข้นนั่นเอง แต่พอเราเล่น Pressure Profile เยอะแยะขนาดไหนมันไม่ได้จับ มันจับได้แค่เบอร์บด เพราะฉะนั้นหาเบอร์บดให้ได้ก่อน และค่อยไปเล่น Pressure Profile ได้ แต่เครื่องมันก็จะจับความอร่อยไม่ได้ แต่ของครูก็จะมีกฎอยู่เหมือนเดิม เวลาในการเล่น Pressure Profile ก็อย่าตกเกิน 38 วิ และอย่าต่ำกว่า 32 วินั่นเอง ก็ยังอยู่ในช่วงที่อร่อยลิ้นของเราก็คือไม่ขมไม่ฝาดอ่ะเน้นตรงนั้นก่อนเขาเรียกว่า Basic Taste ต้องได้ก่อนครับผม จัดไปดัดจริต เมื่อกี้เราเล่นโปรไฟล์ 4 7 8 step ไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดู พอเราเล่นเบอร์บดนี้ถึงช็อตจะอร่อย แต่การที่ตกของrefractometer ก็จะออกไปทาง under นิดนึง แต่ยังไม่หลุดกรอบนะ แค่เสี้ยวคลิกนิดนึงอ่ะ refractometer มันก็จับได้แล้ว เพราะฉะนั้นเรากลับมาที่เดิมให้มันได้ 35 วิก่อน แล้วก็ให้ตกตรงกลาง เพราะฉะนั้น Pressure Profile ผู้คนชอบกินแบบหวานกันเนาะ เดี๋ยวครูจะทำให้มันซับซ้อนแต่หวานแล้วก็ลองทำซ้ำให้ดูว่าเขาเล่นกันยังไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนสกัดเลยแล้วกันครับจัดไป อ่ะ มาเล่น Pressure Profile กันครับผม โอเคเขาอยากได้หวานๆกันนะ ก็เล่น 5 บาร์ยาวหน่อยฮะ ผมจะไม่นับเวลาจากข้างบนนะลักไก่ผมก็คือนับจากตาชั่ง มันนั้นนับกันบานอ่ะเป็นนาที สุดท้ายก็จบที่ refractometer และจบสุดท้ายในวันนั้นอีกคือแดกได้หรือเปล่า นะครับ10 วินะครับผม 9 บาร์ครับผม ได้ดี เอานะฮะ เล่นบาร์นะครับผม เล่นบาร์ต่ำหน่อยครับผม สัก3บาร์แล้วกัน เอาเล่นไป อย่างเร็วอย่างเร็ว แล้วก็ทำให้หวานหน่อย 40 จบ 35 36 ครับผม แล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าแดกซะสิครับ เซเวอร์คราวนี้เราก็มา save ตรงนี้ครับ พอกดปุ๊บเสร็จ เมื่อกี้มันเป็นรูปดาวเลยจริงๆ ถ้ากดเลยมันก็ save ไปเลยนะ แต่ถ้าหน้าจอมันหายไปเร็ว กลับมาที่ตรงนี้ครับ แมวแล้วอยู่ตรงนี้ ที่เราเล่นไปเมื่อกี้สูงต่ำสูงต่ำของเราเนี่ยอยู่ตรงนี้ เนี่ยโปรไฟล์เยอะแยะเยอะแยะของเราอะเราก็กด save ที่ตรงนี้ได้เลย เราใส่เข้าไปใน paddle 1เรามาเปลี่ยนชื่อที่หลังได้ด้วยนะ เปลี่ยนชื่อก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็เลือกไปโอ้โหดูเลยของมันเยอะแยะไปหมดเลย มีกี่อันนะโปรไฟล์เยอะมากนั่นแหละครับ อ่ะคราวนี้เราก็ save มาอยู่ที่ตรงนี้ และก็เลือกโปรไฟล์1มันก็จะ save ไว้แค่ตรงนี้แล้ว เปลี่ยนน้ำที่หลังได้ด้วยนะ ว่าจะเอากี่ ml มันอาจจะตัดเร็วกว่านี้ก็ได้ เรามาแก้ทีหลังได้ด้วยอ่ะชิมก่อนดีกว่าจบเลย ตัวนี้เล่นอย่างเยอะอ่ะมากกว่า 5 step นะครับ แมว Testing ไป เป๊ะ ก็มันจับที่เบอร์บดนั่นแหละ ไม่ว่าเราจะเล่นสูงต่ำขนาดไหนไม่ได้มีผล มันจับความเข้มข้นเฉยๆ ซื้อดีหมดอะ แนะนำอะไรก็ซื้อซะอย่ากระด้างกระเดือก ก็คือต้องมาเรียนแล้วว่าน้ำแต่ละช่วง stage มันได้รสชาติอะไรแล้วเราค่อยไปเน้นมัน ไม่ใช่เล่นเยอะเล่นเยอะมันจะมีประโยชน์เล่นให้ถูกจุดมีประโยชน์กว่า คือจะทำให้ดูว่ามันเล่นเท่าไหร่ก็ได้แหละแต่เล่นไปทำไม เรียน Advanced Pressure Profile ที่ Oka Cafe by คูเก้จ้ะ หวานหวานเลยไหม
รสหวานทานง่าย
รสหวานทานง่ายไม่มีเปรี้ยวเลย เรียกว่าเปรี้ยวน้อยacidity น้อยก็เน้น body ไป แล้วก็มีความเป็นคาราเมลด้วยใช้ได้นะครับ รสหวานทานง่าย คราวนี้ทำซ้ำครับผมก็คือเมื่อกี้ save แล้วกดแค่ปุ่มเดียวให้ลูกน้องทำตามเลยผมก็กดแค่ปุ่มเดียวเลย สมมติผมเป็นลูกน้องนะ ไปเลย
ที่ผมสงสัยว่าเฮ้ยด้ามมันไม่ดันเองว่ะมันก็คือ work ของมันเองข้างในใช่ไหมครับผมนึกว่ามันจะแบบ
เอ้ยมันก็
เหมือนรถไฟฟ้าอ่ะ
โหดไป
ไฟหมุนเองอะ
เอาก็โหดไป
แม่งแบบฮึดฮึดฮึด
ไม่ต้องมีคนกันตลอดไปแล้ว โอเค5 บาร์ครับตามนั้นที่เราเล่นไว้
โอเคคือมันก็ work ของมันเองข้างใน
มันก็ work ของมันเองที่เราเล่นแบบโอ้โหไม่รู้กี่ stage ของมันอะนะ โอเคอยู่ที่เบอร์บดด้วยถ้าเบอร์บดเปลี่ยนไอตัวเนี้ยลูกน้องอะก็ต้องมีความเป็นคนนั่นแหละ <laughs> ในการเปลี่ยนเบอร์บดให้ถูกด้วยต่อวันตอนนี้เราก็เล่นไปยิงไปแล้วเมื่อกี้9 บาร์แล้วก็กลับมา4 บาร์เนาะ จริงๆสุดท้ายแล้วอยู่ที่เบอร์บดลูกน้องก็ต้องปรับให้เป็นด้วย โอเค
ตรงไหม
แล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมว่าแดกซะสิครับ สุดท้ายแล้วอยู่ที่ density เมล็ดด้วยก็คือความหนาแน่นของมวลสารแต่ละเมล็ดที่มันตกลงไปนะครับมันก็ไม่เท่ากันด้วยยิ่งเราใช้เบนยิ่งเป็นมากก็บวกลบไปเลยนะครับผม มาดูกันชัดๆเลยนะฮะว่าดอกที่2จะเป็นอย่างไรนิ่งขนาดไหนเวี่ยงขนาดไหนนะฮะ ดอกที่2ครับผมแค่นี้เราก็ให้ลูกน้องทำได้แล้วต่อวันเนาะ อุ้ยนู่น สวยงามครับผม ตอนนี้5 บาร์อยู่นะครับแล้วก็ยิงขึ้นไปนะครับผม9 บาร์ครับผม ก็คือมันเก็บโปรไฟล์แล้วอะ ผีหลอก40ไหมมันจำ flow ไหม มันจำ flow น้ำได้มันทำให้น้ำมันตกลงแบบบวกลบแค่2อะเพราะนั้นมันก็เป็นไปได้ว่าน้ำมันคำนวณได้ตรง
ตอน อืม
แต่ส่วนเวลาจะมากน้อยอยู่ที่ density ของเมล็ดเราสรุปอย่างนี้ได้
ถูกถูก
เพราะนั้นเครื่องถือว่าดีเลยแหละ ขอให้มันคำนวณน้ำได้ไม่ใช่แบบเลยไป50 ml
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หรือหายไปเหลือ30 ml อย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นก็ให้ลูกน้องได้ทำอย่างเดียวก็คือปรับเบอร์บด
อืม
แต่น้ำมันยังอยู่ที่เดิมได้
ก็คือ set profile เดิมเวลากดครับเวลาทุบก็แก้ที่เบอร์บดครับ
ถูกต้อง จบครับผมเพราะฉะนั้นให้ Sanremo You เป็นของคุณนะครับ ไปแดกข้าวกันดีกว่า โอ้ดูเดี๋ยวผงละเอียดไหมแต่ว่าก็ยังเป็นเม็ดอยู่ทำไงดีเนี่ยอ๋อนอมคอดีกว่าไหม
อืม
หรือว่าคุณมีเฮ้ย เฮ้ย
จู่ๆก็โผล่มาซะงั้น
อยู่ๆก็โผล่มา
อ่า
ไอ้พีบอมเบอร์เอาเข้ามาอยู่อย่างนี้อย่างนี้ได้ปะครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อย่างนี้เหรอทำอย่างนี้เหรอกี่ทีอ่ะ
กดเร็วๆเลยครับ
คนเร็วๆอย่างนี้เหรอเฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วเคาะไหมอ่ะ
เคาะนิดหนึ่งโอเคจบ
เฮ้ยโอ้ย ซื้อได้ที่วานิวิโต และต่อไปก็คือโอกาสด้วยแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
จัดไปครับผม
ซูมดูของอีกทีครับ
เข้าแล้วครับผมโคตรดี